สวัสดีค่ะ ปู่กะย่าน้องอลิสจ้า มื้อนี้ปู่กะย่าจะมาแนะนำวิธีเก็บกล้วยน้ำว้าดิบเพื่อทำกล้วยฉาบ ให้ยืดระยะเวลาในการเก็บให้ยาวขึ้นนะคะ สำหรับคนที่บ่มีเวลาเฮ็ดขนมต่อเนื่องหลังจากที่ได้กล้วยดิบมาแล้วหลายๆ เนาะ เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิเฮ็ดกล้วยให้มันสดใหม่อยู่ตลอดเวลา ก็คือนำกล้วยที่ได้มาจ้ะ แช่น้ำธรรมดา แช่ไว้เลย สำหรับคนที่มีกล้วยเยอะๆ แล้วก็บ่มีถังแช่น้ำแข็งเนาะจ้ะเนาะ นี่คือสูตรเคล็ดลับของย่าอลิสเลยเด้อจ้ะ เฮามีงานประจำแม่นบ่ เทิงเฮ็ดงานประจำนำ เทิงเฮ็ดกล้วยนำ บางทีได้กล้วยมาเยอะแล้ว ทีนี้มันเฮ็ดบ่ทันจ้ะพี่น้องจ๋า เฮาก็แค่ปาดกล้วยออกจากหวีเนาะ นี่จ้ะ แล้วเฮาก็นำมาแช่น้ำ ใส่กะละมังแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง แช่ไว้เลยจ้ะ แล้วก็เอาเข้าไว้ในร่มเนาะ อย่าให้ตากแดดเนาะ ไม่ต้องใส่เกลือ ไม่ต้องใส่อะไรนะคะ ใส่น้ำไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง จะซอยยืดอายุการเก็บความสดใหม่ของกล้วยไว้ ได้ประมาณเป็นอาทิตย์เลยจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้คือปู่กับย่าทดลองมาแล้วนะจ๊ะ นี่สำหรับที่เฮาจิยังบ่ปอกเปลือก แต่เฮาปอกเปลือกแล้ว เฮาก็สามารถเก็บได้ หนึ่งคือการแช่ถังน้ำแข็ง เอาลงในถังน้ำแข็ง แล้วก็เอาน้ำแข็งโปะหน้าข้างบน จะยืดอายุการสุกของกล้วยน้ำว้าได้หลายวันขึ้นนะคะ อันนี้คือกล้วยดิบจ้ะพี่น้อง กล้วยดิบเนาะ เวลาเฮาเฮ็ดกล้วยฉาบ บางคนจะมีปัญหาในการกล้วยสุกก่อน เฮาเฮ็ดบ่ทัน เพราะว่ากล้วยฉาบเนี่ย เฮาต้องใส่กล้วยที่มันดิบ ดิบๆ สดๆ เนาะจ้ะเนาะ คันกล้วยสุกแล้ว เฮาจะเฮ็ดกล้วยฉาบบ่ได้ นอกจากเฮาจะไปเฮ็ดขนมอย่างอื่นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เคล็ดลับเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าปู่กับย่าเฮ็ดมาตลอด แล้วก็มีงานประจำด้วย บางวันก็เลิกค่ำ นี่ กลับมาบางวันกล้วยมันก็สุกก่อน เฮาก็เฮ็ดบ่ได้ ก็เอาไปทำกล้วยเบรกแตก ทีนี้กล้วยเบรกแตกบางวันมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ ปู่กับย่าก็เลยคิดหาวิธี อันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงเลยจ้ะ นี่ นำมาฝากพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ นำเคล็ดลับดีๆ มาบอกพี่น้องจ้ะ นี่ เอามาแช่ไว้เด้อจ้ะ หยิกบ่มุบเลย แก่นปังเลยนี่จ้ะ เก็บได้เป็นอาทิตย์เด้อจ้ะพี่น้อง ขออย่างเดียวว่าให้เอาเข้าในที่ร่ม อย่าให้โดนแดดนะคะ แช่ไว้เลยจ้ะนี่พี่น้อง บ่มีผลหยัง แถมเนื้อกล้วยข้างในเฮายังมีความเด้ง ปอกเปลือกก็ง่ายขึ้น เนื้อข้างในนี่จะแน่น มีความเด้งกรอบแล้วก็ไม่เหนียว นี่จ้ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปู่กับย่าน้องอลิสแหน่เด้อจ้าเด้อ นำสาระดีๆ มาบอกพี่น้องจ้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า